มึงสิมาเฟียอะไรกับซางกูบ่ย่านมึงดอกมาเนี่ยล่ะ มาเนี่ยล่ะมา มามึงบ่ได้หาเขากูกินก็แล้วกันนะ เอ้ย
มาเฟียพยานญาติจะมาโกงละเออญาติจะมาโกงละ
เออกูอยากจะมาโกงเนี่ยไอ้เหี้ย เย็ดแมงไอ้เหี้ยมวย
พ่อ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 เอานี่ละเอานี่ละ เอาเร็ว
ให้ผมกลัวใครผมไม่กลัวหรอกผมบอกตรง
พ่อพ่อพ่อ
ผมไม่กลัวใครอยู่แล้ว
พ่อทำนี่ละพ่อทำนี่ละพ่อ
มาแมนมันเอาราคามาเลยไอ้เหี้ย
เออ
แล้วมวยสี่ยกดูดิ คนมีตาเขาเบิ่งได้ เออคนเขามีตาเขาดูออก มาดิกับกูนะกูไม่อยากมึงละมาเฟียมาดิ
พ่อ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 ท่าน
มาเลย
ท่าน
ครับน้องชาย ยังไงบ้างวันนี้
มึงไม่ได้หาข้าวกูแดกอยู่แล้วไอ้เหี้ย
เต็มที่แล้วแต่เราก็มองว่าเราก็ทำได้ดีนะวันนี้
เฮ้ยกูไม่ย่านไปดอกยังกูบอกกูบอกแม่งเลยไอ้เหี้ย
ลูกไหนเนี่ยที่เรามองว่าเรานี่ก็ดีเหมือนกันวันนี้
กูบอกกูบอกมาครั้งแล้วกูตายมาครั้งแล้ว
โต้ได้
ก็ได้แต่ว่าเหมือนบรรยากาศอะไรมันไม่เอาเรา
ราคาเก่งกว่านักมวยครับ
ราคาเขา อ่า
เออ
ราคาราคาเขาแข็งไป
เก่งกว่านักมวย
ทำมวยไปต่อยทำไมต้องเอาราคาล่ะผมขอถามหน่อยทำไมต้องเอาราคาไปต่อยกันทำไมเอาอาวุธมวยไปต่อยกันทำไมจะซ้อมไปทำไมซ้อมไปเพื่ออะไรซ้อมให้เหนื่อยทำไม
อ่ะวันนี้ครับจะขอโทษอะไรบ้าง
ไอ้เหี้ย
หัวหน้าค่ายครับแล้วก็ทีมงานที่มาดูด้วย
อืม
เต็มที่แล้วครับ
วันนี้ก็ถือว่าทำดีสุดแล้ว
เออ
ต่อยกับเขากี่ครั้งเนี่ยครั้งแรก
เออ
ครั้งแรกครับ
แล้วมีโอกาสจะแก้แก้มือไหม
มันหนีตัวไหนล่ะ
ขอขอครับ
ไอ้เหี้ยก็มึงต่อยเอาไหนมึงหนีมาไปทีมึงจะไม่บอกว่ามึงหนีอย่างเดียวไอ้
น้ำหนักไหนดี น้ำหนักไหนดี
ขอร้อยสิบสามครับ
เหี้ย
ร้อยสิบสามวันนี้ต่อยเท่าไหร่
ไอ้
แล้ววันนี้น้ำหนักเท่าไหร่
ร้อยสิบสี่ครับ
ร้อยสี่ร้อยสามขอลดมาหน่อยนึง
เออฝีมือฝีมือไอ้เหี้ยถ้ามึงหนีมึงฝีมือ
ที่ไหนก็ได้ อ่าขออีกครั้งนะ อ่ะสุดท้ายฝากแฟนคลับหน่อยวันนี้ต่อยดีแล้ว
แล้วกูหนีตัวไหนล่ะกูก็เปรียว
เต็มที่แล้วครับขอบคุณทุกกำลังใจครับ
ไอ้ต่อยก็อยากชนะบอกเขาก็ลูกชนะตัว
เออ
โอเคครับน้องขอบคุณมากครับสู้ต่อไปครับผม
เดือนนึงถลำไป